สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสองตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถิติถูกมาแล้ว สิบหก งวดติดต่อกัน สำหรับคลิป คลิปนี้จะใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่แปด สองครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสอง ก็จะได้เลขเด่นสองตัวบนตัวที่หนึ่ง บวกด้วยสี่ ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยหก ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมปี หกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคมปี หกสี่ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดที่สิบหกสิงหาคมออกห้าศูนย์ เข้าเลขศูนย์นะครับ เข้าสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งกันยายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่สิบหกสิงหาคมปีหกสี่ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหก เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบห้าบวกสี่เป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ยี่สิบห้าบวกหกเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดห้า เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกกันยายนปีหกสี่ เราได้เลขเด่นสองตัวบนคือเลขห้าเลขเจ็ด เลขเก้าเลขท้ายสองตัวบนออกสามห้า เข้าเลขห้านะครับเข้าเป็นงวดที่สาม ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งตุลาคมปีหกสี่ ได้เลขเด่นสองตัวบนคือเลขเก้าเลขหนึ่ง เลขสาม เลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าเป็นงวดที่สี่ ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกตุลาคม งวดนี้เข้าเลขสองนะครับ เข้าเลขห้า ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งพฤศจิกายน เข้าเลขเจ็ด เข้าเป็นงวดที่หก งวดที่สิบหกพฤศจิกายนก็เข้าเลขหนึ่งนะครับงวดเข้าเป็นงวดที่เจ็ด งวดที่แปดก็เข้าเลขห้า งวดที่เก้าอันนี้เข้าทั้งสองตัวเลยนะครับคือเข้าทั้งเลขสาม และเลขห้า งวดที่สิบก็เข้าทั้งสองตัวคือเข้าทั้งเลขหก และเลขแปด งวดที่สิบเอ็ดเข้าเลขห้า งวดที่สิบสองเข้าเลขศูนย์นะครับ งวดที่สิบสามงวดนี้ก็เข้าทั้งสองตัวเลยคือเข้าทั้งเลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ งวดที่สิบสี่เข้าเลขห้า งวดที่สิบห้าเข้าเลขเจ็ด งวดสุดท้ายเข้าเลขแปดนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกหนึ่งแปดเข้าเลขแปดครับดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบน งวดประจำที่สิบหกเมษายนปีหกห้าที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดวันที่หนึ่งเมษายน เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า เป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกแปดเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นสี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม สี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสี่สิบห้า ก็จะได้เลขเด่นห้า สี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นสี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบน งวดประจำที่สิบหกเมษายนปีหกห้าที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่ชอบเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับถ้าไม่อยากจะพลาดในคลิปต่อๆไป ก็สามารถแอด Line ไอ ดี ของผมไว้ได้นะครับ ถ้าเผื่อผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้ท่านทราบทาง ทางไลน์นะครับ ก็เป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่จะติดต่อกันนะครับ สำหรับ Line ไอ ดี ผมก็ได้ วางไว้ที่ใต้ รูปภาพนี้แล้วนะครับ หรือก็อีกช่องอีกอีกที่หนึ่งก็จะวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับเลขเด่นสองตัวบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ